สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Kanyaporn Wadweang มาจากห้อง บี ซี เอ็ม สามทับสิบเอ็ด เลขที่ ยี่สิบแปด และในคลิปนี้ เราจะมาอธิบายตัวละครแต่ละตำแหน่งกันนะคะ และนี่คือตัวละครในเกม อาร์ วี นะคะ มาค่ะ ตำแหน่งแรก Carry ตัวนี้จะเป็น Carry นะคะ ชื่อว่า เทลอนัส อยู่ในตำแหน่ง Carry นะคะ จะสามารถยิงไกลได้ค่ะ เน้นตีป้อมเคลียร์ creep ต่อไปจะเป็นตำแหน่งป่านะคะ หรือ Assassin ตัวนี้ชื่อว่า Butterfly ค่ะ นี้จะทำหน้าที่ฟาร์มป่านะคะ ฟาร์มป่าของเรา สามารถช่วยเข้า fight กับเพื่อนได้นะคะ ตัวนี้ ต่อไปจะเป็นตำแหน่ง fighter นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า เอมิลี่ค่ะ ตำแหน่ง fighter ทำอะไรได้บ้าง เราอธิบายไปหมดแล้วนะคะ ดูได้ที่ EP สอง ค่ะ ต่อไปจะเป็นตำแหน่ง support นะคะ ตัวนี้ชื่อว่าอาญาค่ะ ตัวนี้สามารถเกาะหัวเพื่อนได้นะคะ ต่อไปจะเป็นตำแหน่ง mage นะคะ ตัวนี้ชื่อว่านาตาย่านะคะ ตัวนี้จะอยู่ตำแหน่งเลนกลางค่ะ ตรงนี้จะดูฮีโร่ทั้งหมดนะคะ ทุกตำแหน่ง ส่วนตรงนี้จะเป็นตำแหน่งแท้งค่ะ สามารถดูได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นตำแหน่ง fighter ค่ะ ตรงนี้จะเป็น Assassin หรือตำแหน่งป่านะคะ อันนี้คือตำแหน่ง mage ค่ะ ตรงนี้ตำแหน่ง carry สุดท้ายตำแหน่ง support นะคะ ต่อไปเราจะมาอธิบาย skill ตำแหน่งของ carry นะคะ ตัวละครเทลค่ะ skill แรก Eagle Eye เทลอนาจะทำการเพิ่มระยะโจมตีและโจมตีเร็วขึ้น นอกจากนี้การโจมตีปกติแต่ละครั้งจะสร้างโบนัสความเสียหาย skill ต่อไป Piercing Shot เทลอนาจะยิงลูกธนูออกไปหนึ่งชุด สร้างความเสียหายกายภาพ พร้อมกับลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรู ต่อไป Arrow of Kael เทลอนาจะชาร์จยิงลูกธนูเป็นเส้นตรงสร้างความเสียหายพร้อมกับ stun ศัตรู ต่อไปจะเป็นรูน รูนคือเป็นระบบเสริมที่สามารถตั้งให้กับฮีโร่ได้ก่อนเริ่มเกม โดยแต่ละชนิดก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันไป ผู้เล่นสามารถติดตั้งรูนให้ฮีโร่ได้สีละ สิบ เม็ด รวมเป็น สามสิบ เม็ด รูนจะแบ่งออกเป็น สาม สีได้แก่สีแดง สีม่วง และสีเขียว ช่องรูนแต่ละช่องจะปลดล็อกไปเรื่อยๆ เมื่อเลเวลของผู้เล่นเพิ่มขึ้นจนถึง สามสิบ เวล ต่อไปพลังแฝง พลังแฝงเป็นระบบกลยุทธ์ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามา และจะถูกใช้งานก่อนเริ่มเกม ผู้เล่นจะสามารถเลือกพลังแฝงให้กับฮีโร่ที่ตนใช้ เพื่อเพิ่มความสามารถให้กับฮีโร่ด้านต่างๆ ซึ่งระบบที่ถูกนำมาใช้เพื่อให้ผู้เล่นชนะการต่อสู้ได้จากความเข้าใจในตัวเกม และฮีโร่ของผู้เล่น ทั้งนี้ผู้เล่นยังสามารถปรับพลังแฝงให้เข้ากับฮีโร่แต่ละตัวของตนได้ก่อนเริ่มเกม โดยการเลือกรูปแบบพลังที่ต่างกัน จะทำให้ได้รับความสามารถที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นการเลือกแต่ละครั้งจึงสำคัญมาก รูปแบบพลังแบ่งออกเป็นสี่สายตามฝ่ายในเนื้อเรื่องของเกม อาร์ โอ วี ได้แก่ หนึ่ง วีด้า หรือสายสว่าง คำอวยพรของแสงศักดิ์สิทธิ์ เหมาะสำหรับฮีโร่ระยะไกล แครี่ และเมจ สอง Welcome หรือสายพลัง เจตจำนงแห่งการฆ่า เหมาะสำหรับฮีโร่ระยะประชิด เช่น ไฟเตอร์ และแอสซัสซิน สาม อฟาตา หรือสายปกป้อง พลังแห่งธรรมชาติ ต้นกำเนิดชีวิต นำพาสู่ชัยชนะ เหมาะสำหรับฮีโร่ประเภทซัพพอร์ต หรือแท้ง สาม หรือสายปกป้อง พลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ นำพาสู่ชัยชนะ เหมาะสำหรับฮีโร่ทุกประเภท ต่อไป ไอเทม ไอเทมคือระบบอุปกรณ์ที่ซื้อขายโดยใช้โกลด์ที่หน้าร้านค้าในระหว่างเล่นเกม ซึ่งจะช่วยเพิ่มความสามารถของฮีโร่ได้เป็นอย่างมาก โดยเมื่อเริ่มเกมฮีโร่จะได้รับ สามร้อย โกลด์และมีช่องไอเทมทั้งหมด หก ช่องสำหรับโหมดปกติ เมื่อซื้อไอเทมมาแล้วผู้เล่นยังสามารถขายคืนได้ในราคา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ซื้อมา สามสิบ วิแรกจะขายคืนได้เต็มราคา ผู้เล่นสามารถตั้งค่าไอเทมที่ต้องการออกได้ในหน้าจัดเตรียมก่อนเริ่มเกม และยังสามารถซื้อไอเทมที่ต้องการจะออกล่วงหน้าได้อีกด้วย ผู้เล่นสามารถซื้อไอเทมได้พร้อมกันสูงสุด หก ชิ้น
และนี่คือตัวละครแต่ละตำแหน่งนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ